วายวาย เออสวย สวยเนาะอาจิมมี่
อ่า
<laughs>
อ่าไม่ธรรมดา ขอคำคมหน่อยมีครับ
ระหว่างลื่นเด้อ ตอนนี้นักท่องเที่ยวมาเพิ่มนะครับ บังแม็กบังแม็กมาแล้ว <laughs> นี่นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ สารวัตรฟิวก็มา น้ำตกตะคอเลยน้ำตกตะคอหยุดเลยพี่
หยดฝากลูกไว้กับ
หยุดหยุด <laughs>
ข้างบ้าน
ครับ
สุดยอด
วันนี้มาก่อนเป็นครับ ถามคนเพิ่งมาครับ
ฮะ สวยครับสวยแต่น้ำน้อยใช่ไหมวะเนี่ย
น้ำน้อย
ปกติมันเยอะกว่านี้
ถูกครับ
ต้องมาช่วงฝนตกใหม่ๆเนาะ
อีกคนนึงแล้วมาอีกคนนึงแล้ว
เอ้า เจนิวก็มา
พี่กินดิพี่
เอาน้ำอมฤตไหม
มีเตรียมมาเตรียมมา
เหมือนเหมือนเอาเตรียมมาไงสูตรสูตรเดียวกับที่เรา
สูตรเดียวนะ
ไปปีที่แล้วเนาะสาวใส่ดาว
โอ้โห มันต้องอย่างนั้น
<laughs> เยอะเยอะหลายคน
แท็กทายมั้งนี่อะไร
เจ็ดเท่ ยังเท่อะ
ครับเมื่อวานเป็นไงแม็ก
เมื่อวานน้ำเยอะกว่านี้ครับ
เมื่อวานเยอะเมื่อวานเยอะกว่านี้
แต่ก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ฮะ
นี่ก็สวยแล้ว
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เปิดน้ำข้างบนมาอีกนิดนึง
แต่ว่าน้ำมันแรงนะ
<laughs> เปิดเปิดก๊อกเล้งหน่อย
น้ำที่มันตกมาโดนนะมันแรงนะ
อืม
น้ำตกแฝดนะครับ
น้ำตกแฝด
มันมาคนละสายอะ
ใช่
อันนี้มาสายนี้
น้ำคนละสาย
อ่ามาคนละฝั่ง
มาคนละฝั่ง
ขึ้นไปดูแล้วขึ้นไปดูแล้ว
ผมก็ขึ้นไปดูตะกี้เนี่ย
อ่า
คนละฝั่งจริงไหมเออ
ใช่
อันนี้ฝั่งซ้ายนี่ฝั่งขวา
น้ำตกแฝดตะคอเหรอ
เขาเรียกอะไรนะบอก
น้ำตกพี่เชื่อม
เขาเรียกอะไรบ่อตะพันเนี่ย
<laughs> บ่อตะพัน
เออเขา
บ่อตะพัน
บ่อตะพันอยู่ข้างบนมั่งอยู่
นี่น้ำอมฤต
น้ำ ต้อนรับแขกต้อนรับแขก
ต้อนรับแขก
โอ้โห สุราหอม
สักคลิป
อะไรอ่ะ เดี๋ยวเจอรับงานเลย
รู้เรื่องเลยนะ
จะรับงาน
โอ้โหเอ็มร้อยแน่นอน
<laughs>
ไม่ไม่
โดไม่รู้ล้ม
โอ้ โอ้
อ๋อ
<laughs>
กินแล้วอ๋อกินแล้วเป็นอย่างนี้เลย
วันนี้มาเยอะครับนักท่องเที่ยวมาเยอะ หวานเจี๊ยบ
ในน้ำมีปลา
มีปลาด้วย
ปลาทอด ปลาทอด
อากินโชว์หน่อย
กินที่คุ้นเคยดมนี่
ปลาเค็มต้องเลียแล้ว
ผู้บุกเบิก ไปถ่ายผู้บุกเบิกคนยาตีนเนี่ย
นี่นี่นี่
ผู้บุกเบิก
เกียร์ตังอ่ะเกียร์ที่นั่งที่
นู่นครับผู้บุกเบิกอีกหนึ่งคน
ยาซีนหมายเลขสิบสองป่า
ยาตีนครับ
นี่ผู้บุกเบิกป่า
อันนี้เราจะช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็พวกขยะอะไรเราจะเก็บกลับให้หมดนะครับ
ขาดไม่ได้เลยครับ กวางยาดา
ห้ามทิ้งไว้นะครับ
ใช่ขยะห้ามทิ้งต้องรักษาความสะอาด
ตัดให้เหลือ
ตอนนี้น่าจะ ยี่สิบกว่าคนแล้วมั้งเนาะนักท่องเที่ยว เยอะมากวันนี้วันเสาร์ครับเสาร์ที่ยี่สิบกันยา มาจากบ้านอื่นก็เยอะครับ คึกคืนคึกคืนน้ำตกใหม่ตะคอครับ <laughs> วิดีโอ คนเยอะครับวันนี้น่าจะยี่สิบได้
นึกว่าตลาดนัดไม่ไหวทำไมคนเยอะขนาดนี้
คนเยอะมาก
รู้เมียลอตเตอรี่มาขายแล้วครับผม
ไม่เอามานะโอ้โหน่าเสียดาย
โอ้โห
ไม่งั้นขาย
คนเยอะมากแล้ว
ขายได้เป็นยี่สิบใบเลย
โอ้โหสามสิบสี่สิบใบแล้วดูดิอะ
อืม เฮ้ยฟ้าครึ้มไหมกันวะ
ฝนตกเพ
ฝนตกแน่แหละ
ที่ก็เข้ามาเที่ยวครับถึงทางจะยากลำบากขนาดไหนเขาก็เดินเข้ามากันเพราะว่า
เข้ามาเนาะ มันสวย
ครับธรรมชาติชมธรรมชาติครับ
อืมมันยังดิบอยู่
เราก็ เอ่อขยงขยะก็รบกวนก็เก็บกลับนะฮะเข้ามาแล้วก็
โน่นเด้อลง
ใช่ รักษาความสะอาดนิดนึง
ลง
ทำความสะอาดนิดนึงครับมาเพื่อรักษาธรรมชาติเราไว้
ลงทางโน้นเด้อ ทางนี้มันขี่ได้ชัน
เอ่อใครที่อยากเข้ามานะก็ติดต่อได้เลยที่เอ่อพี่เชิญนะฮะร้าน
อ่า
พี่เชิม
น้ำสามแยกตรงเอ่อตรงป้อมตำรวจ
ไม่ยากไม่ยากเข้าไม่ยาก
เข้าไม่ยากนะเดี๋ยวพาขี่นำเข้ามา
เอามาตรงนี้นี่เย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย
อืม เดินแค่โลเดียวเอง
ครับลมเย็นมากครับ
ดู ผู้ใหญ่อึงมา <laughs> ผู้ใหญ่อึงมาครับ โอ้โหมาเยอะเลยนักท่องเที่ยว
อบตผู้ใหญ่มาหมดเลย
อืมมาหมดผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อบต
ไอ้เราหนีกลับเลยไง
<laughs> มาหมด อันนี้อันนี้มาจากไหนนะมาจากไหนมาจากไหนครับยโส
รอบใครขี่ขึ้นมา
มาจากยโสธรนะครับ
ใครขี่ขึ้นมา กว่าแล้ว
<laughs> เสียแฟงเสียภาค
จอดไว้ครับเลย หินมันกระเด้งใหญ่
นู่นมาอีกโอ้โหทางหลังมาอีกแถวหนึ่ง มาจากไหนครับ
มาจากตะกอซิตี้ครับ
จากคอซิตี้เหรอ
เนี่ย
มาเยอะเนาะวันนี้
เยอะพี่
ทางหลังมาอีกเต็มเลย
น้ำทีน้ำที
โอ้โหครอบครัวผู้ใหญ่เอิงมาหมดบ้านเลย <laughs> ใครเฝ้าบ้านเลยเนี่ย ฮะ เอาเฝ้าบ้านเอาไม่มาไง ไหนเท่อะ เท่ไม่มา
น้อยน้อย
ฮะ
จะขโมยจะขึ้นบ้านผู้ใหญ่อึ่งจะขึ้นคอกงัวก็ขึ้นได้เลยเจ้าของบ้านอยู่นี่หมดแล้ว
ครับพี่ <laughs> มาหมดแล้วนู่นมาหมดครอบครัวเลย
ขโมยขึ้นได้เลยสองบ้านนั่นน่ะเจ้าของบ้านมานี่หมดแล้ว
<laughs> อืมมากันหมด ตอนนี้ตอนนี้เบียร์ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เราขาวดีกว่า
เราเราขาว
<laughs> สวยสวยสวย เริ่มยืนยืนไม่อยู่แล้วเนี่ย ไอ้ต้นแมงส่งจังเลย พอแล้วนะ
มึงเป็นใครวะ
<laughs> เมาแล้วกูเมาแล้ว แมงส่งจังเลย
เมื่อวานน้ำเยอะกว่านี้
เดี๋ยวเดินกลับไม่ไม่ไหว
มันมาคนละ
สวยสวยสวย สุดยอดน้ำตกตะเคาะ ดังแน่นะ ฮะ อันนี้น้ำอะไรขอดูหน่อยดิ
ถ่ายรูปหน่อยดิ
ถ่ายยังไงแล้ว
ถ่ายกู
<laughs>
ถ้าคุณเอาของมากินมาเที่ยวเอามาเลยครับ
ครับ
แต่คุณเอามาเท่าไหนคุณก็กลับเท่านั้นนะครับขยะ
ใช่
เรารักษาธรรมชาติ
ต้องรักษาความสะอาดหน่อยเนาะ
ครับผมช่วยกันครับ
ช่วยกัน
แล้วธรรมชาติบ้านเราจะสวยงามเสมอ
ครับผม คำคมได้ยังพี่คำคมเดี๋ยวเดี๋ยวคำคมหน่อย
ยังเลยนึกไม่ออก
<laughs> ยังไม่ได้คำคมเลยวันนี้
เน็ตไม่เน็ตไม่มีนึกไม่ออก เออ
คนเยอะมากวันนี้
คำคมใช่ไหม
นึกออกแล้ว เอาเอา
อย่ามาคาดหวังกับปลาเรื่องการปีนต้นไม้นะครับ
อ่า
เพราะคนทุกคนมีความสามารถไม่เท่ากัน
นี่ สุดยอด
คำคมไม่มีคำนมได้อยู่
<laughs> อันนี้ ย่างหมูครับ ได้บรรยากาศสุดๆ ระวังนะ
เมาเมา
<laughs> หน้าแดงแอดหมด
ใส่เอฟเฟกต์นะไม่
<laughs> หมูป่าหมูป่า หมูป่าไงเนี่ย สดๆเลยหมูป่า
นี่มาหาแล้วมาเจอเขาเดินมา
ผ่านจิมมี่ <laughs> ต้มมาม่า กลางน้ำตก ได้ฟิลสุดๆ อันนี้อะไรเนี่ย
โอ้ เขาทำอะไรกินวะนะ
ต้มมาม่า อันนี้ย่างหมู
สั่งเสียได้ไหมเออ
เป็นน่ากินว่ะ
เขาเป็นอะไรไปก็ยังไงก็ให้ครบร้อยวันก่อนนะ
ถ่ายรูปเก็บไว้
ได้แล้วเดี๋ยวหั่นเลย
หมูไหม
ไอ้นี่หานั่นสั่งเสียเกียรตินะถ้าเขาเป็นอะไรก็
ควันควันนอกควันนอก
อร่อยไหม มันยังไม่สุกเลยนะ
เดี๋ยว
แล้วพี่ ถูกแล้วหั่นเลย
สุกแล้วไง เดี๋ยวแอบถ่ายพี่ท็อปหน่อย
เดี๋ยวหั่นเลย
วิดีโอวิดีโอ สุกย่างหมูสุกย่าง
แล้วถูกแล้วครับ
อืมเสียฟิว
โจโฉ
นี่
ฝากยัง
อืม
แล้วก็ต่อไปใหม่แล้ว
ฝากว่า อ่าสีกระเด
อันนี้อะไร
อีซีมาเก
โอ้โห
อ่าเดินเด้อ
เดี๋ยว
เออ
กลับบ้านแล้วแหละ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ต้นจะกลับไปไง
ลุงว่าจะกลับลง
วาง
อ่า
แก้วโยน
โอ้โยนทิ้งด้วย